โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับผม นะครับ เราอยู่ในเกม Minecraft ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ ซึ่งผมว่าเราควรย้ายถิ่นฐานกันนะ เราควรย้ายถิ่นฐานนะครับ เพราะว่าตรงนี้ความจริงทำเลก็ดีแหละ ความจริงตรงนี้ทำเลก็ดีนะเนี่ย เอออยู่ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วกัน เฮ้ย เปลี่ยนใจง่ายจัง นะครับ ทุกคน ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสร้าง นี่นะครับผม วิวตอนมืด โอเค ซึ่งทุกคนน่าจะรู้แหละทำไมผมถึงทำ อี พี สองต่อ เพราะว่าที่ผมบอกว่าขอให้คนดู ห้าสิบ คน ใช่ครับ คนดู ห้าสิบ คนจริงแถมเกินด้วย สี่ร้อย กว่าคนเลยอ่ะ เออ คลิป Minecraft อี พี หนึ่งอ่ะ คนดูตั้ง ร้อยกว่าคนอ่ะ คนดูตั้ง สี่ร้อย กว่าคนอ่ะ โอ้โห ผมก็เลยมาทำ อี พี สองเลยนะ เพราะตอนนั้นผมบอกแล้วว่าถ้าเลย ห้าสิบ คนขึ้นไปผมจะมาทำต่ออีก โอเค ดาบไม้เราไม่เอาแล้วแล้วกันนะ ดาบไม้เราไม่เอา โอเคนะครับ ดาบ โอเคเราพร้อมแล้ว นะครับ เรานี้เราพร้อมแล้ว นี่นะครับ นี่เราพร้อมแล้ว ผมว่าเราไปตัดไม้ ตัดไม้เบิร์สกัน ตัดไม้เบิร์ส โอ้ โอเค รู้สึกว่า Minecraft ของแท้นี่มัน smooth กว่านะเนี่ย มัน smooth กว่า Minecraft ที่ผมเล่นนะ อันนี้เป็น Minecraft ของแท้นะ มัน smooth กว่านะเนี่ย อันนี้มันดู smooth กว่า มันแบบดีกว่า เจ๋งเลยอะ หรือว่า หรือว่าเราจะเอาชีวิตรอดเตะๆไปเรื่อยๆดี ตัดไม้ ตัดไม้นะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็จะทำการล่าอาหารเพิ่มนะ เดี๋ยวยังไงก็ยังไงก็ไม่พอนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ไม่พอ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงรถนะ รถผ่านไปผ่านมา เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ไอ้ด็อกกี้ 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 มา เราจะไปหาหินกันนะครับ โอ้ย อึ๊บ โอ้ย ติด ในป่ายากลำบากมาก โอ้ นั่นไงหิน โอเค ดีเลยนะครับผม ดีเลย เราจะเอาหินไว้เยอะๆเลยนะ เอาชีวิตรอด โอ๊ย เจ็บ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดีกว่า เดี๋ยวเราจำบ้านเราไม่ได้ เฮ้ย แถวนี้ทำเลดี สุดๆ โอ้ย ติด ติด โอ้โห โอ้ย เฮ้ย อ้อย อ้อย เนี่ยเจออ้อยแล้ว โอเคนะครับ อี พี นี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผม นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วย เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ผมพูดไปแล้วนี่ เอ้ย ช่างมัน บ๊ายบายนะครับทุกคน